สวัสดีค่ะ กินไปกับช้อนทองนะคะเพื่อนๆวันนี้มีดูซี่ น้ำปลาหวาน ปลาย่างกับมะม่วงเบา ไม่เคยกินมะม่วงเบาเลยค่ะนี่คือครั้งแรกเพื่อนๆไม่เคยคิดเลยนะว่ามะม่วงเบาอ่ะที่เห็นเขาขายกันหนึ่งช่อมันจะใหญ่ขนาดเนี้ยมันช่อเดียวจริงๆค่ะนึกว่าเขาจะเอามามัดรวมกันแล้วมันมาเป็นหนึ่งช่อแต่จริงๆแล้วมันคือช่อหนึ่งจริงๆเลยนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกดแชร์กด subscribe กดติดตาม
<laughs> โอเค อันนี้คือเราโขกปลาย่างเองนะคะเอามาโขกแบบหยาบ
น้องไม่อยาก แม่ครับน้องไม่อยากกินอ่ะ
ๆได้เดี๋ยวให้กิน อันนี้เดี๋ยวเรามากินมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะอันนี้คือครั้งแรกเลยเนาะ ไม่เคยกินกลิ่นปาดออกมาแล้วกลิ่นมันเหมือนมะม่วงกะล่อนน่ะถ้าสมมติว่ามันเป็นมะม่วงกะล่อนน่ะที่ภาษาที่เขาเรียกไม่เหมือนกันนะถ้าบ้านเราเรียกมะม่วงกะล่อนน่ะ เคยกินแล้วเหมือนมะม่วงกะล่อนเลยเพื่อนๆ ใช่ไหมอ่ะ แต่มะม่วงกะล่อนมันก็จะลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ
อาจจะใช่ก็ได้นะ
จริงปะ
จริง
อยากชิมใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆเนี่ยเวลาที่อันนี้เขาต้องแบบ เดี๋ยวขอปาดเล็กๆให้เด็กหน่อยนะคะอ่ะ นะเป็นไงบ้าง <laughs> อร่อยเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะอันนี้คือ เราหั่นหอมแดงใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาแล้วก็พริกป่น
แม่
ใส่ลงไป
แม่ให้พี่แก้มเลย
ได้อ่ะ แล้วก็หั่นพริกขี้หนูใส่ลงไปนะคะ
เปรี้ยวปีเลย
นี่คุยเลย นี่เลยค่ะ ชิมกันเลยนะคะ เหมือนเลยหอมปลาย่างมากเลย
แม่ขอกินปลาย่างหน่อย
อือหือ
แม่ขอกินปลาย่าง
เปรี้ยวมาก เปรี้ยว เปรี้ยวมากเพื่อน
แม่ขอกินปลาย่างหน่อย
อือหือ มันคือมะม่วงที่เปรี้ยวที่สุดที่เคยกินมา มะม่วงสามฤดูว่าเปรี้ยว แล้วนะคะอันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวแบบสุดๆเลยอะ ไปค่ะ หาซื้อ มะม่วง เบา มากินกันเอาไปทิ้งลูกเอาไปทิ้ง อยากกินปลาย่าง แต่กินไม่ได้
ลำบาก
นี่เลยค่ะ ครึ่งลูกไปเลย ไม่แข็ง เปรี้ยว
แม่ขอกินปลาย่างอ่ะ
ช้อนทองมาสวัสดีค่ะไหม ไม่มา <laughs> เดี๋ยวเราลองกิน เป็นลูกๆเลย นี่คือการกินมะม่วงเบาครั้งแรกนะคะ ใช่ไหมใครรู้มั่ง เนี่ย
แม่ขอสวัสดีครับอีก ใช่ไหม
เปรี้ยว
แม่ขอสวัสดีอีกได้ไหม สวัสดีครับกด subscribe ครับกดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องกินไปกับช้อนทองเนี่ยนะครับ
ขอบคุณคนที่กดติดตามด้วยคนที่รับชมด้วยนะคะ
ขอบคุณที่กดติดคนที่กดติดตามรับชมด้วยนะครับ
สะใจตาสว่าง
สะใจตาสว่าง
เปล่าแม่
จูด
คิดถึงน้องที่ทำงานเลยค่ะ เดินไป ที่ตลาดเจอ ซื้อเลย
โอ้โห ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
หอม
อย่าทำให้น้อยพัดตกน้ำนะ
หอมทั้งมะม่วง หอมทั้งปลาย่าง เครื่องเริ่มติดแล้วค่ะ หาอะไรเปรี้ยวๆมาทานด้วยกันค่ะ เด็กเล่นน้ำต้องบอกให้เบาๆหน่อย จัดไปเต็มๆคำ จะมีความกรอบนะคะ ไม่แข็ง เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เหงื่อเริ่มมา โอ้ย น้ำตาลโตนดนะคะ จากชัยนาทห้วยกด
เตรียมน้ำยาให้กลายเป็นนางเงือกไว้ดีกว่า
หามะม่วงมากินด้วยกัน
นี่ไงไม้ที่ของให้ อุ้ยฉันกลายเป็นนางเงือกเฮ้ยไม่ใช่
ปาดเอายางออกก่อน กลัวยางกัดปาก <laughs> สรุปแล้วกัดทั้งลูก เหมือนคนอื่น ไม่ได้ อย่างนี้ชอบอย่างนี้มากกว่า ชอบผ่าครึ่งค่ะ
ได้มาแล้วเธอน้ำเธอ เธอน้ำ อุ๊ยฉันฉีดแตก
เผ็ดค่ะ
ปิ้วกินไปสิ
พริกป่นหอมๆ <coughs> เปรี้ยวแว่นหลุดเลยค่ะ ชอบ ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ